พี Family Trip สวัสดีครับอันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ ไม่ได้มา10 กว่าปีนะ อย่างประมาณเดิมวันนี้เย็นวันอาทิตย์นะครับ ก็อาจจะเงียบนิดนึงนะครับ ของขายก็ยังคล้ายๆเดิมซีฟู้ดนะครับ ประดับเครื่องเงินนะครับ เป็นไม้ๆนะครับ เดี๋ยวนี้ต่างชาติเยอะหน่อย ในร้านโรตีนะครับเสาลายช้างนะครับ แก้วสวยดีครับ เสื้อผ้านะครับ นี่หมึกย่างเสียบไม้นะครับเคบับร้านนี้ หมวกครับหมวกตรงนี้ดวงใจซีฟู้ดนะครับหัวมุมถนนอีกด้านหนึ่งนะครับครับข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง บาร์บีคิวนะครับ นี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับด้านนี้เป็นมาล่านะครับขนมนะครับ นี่เป็นร้านขนมเยลลี่นะครับ งาน ไม้แกะสลักนะครับ งานฝีมือนะครับ ผงบาร์บีคิวครับ สงสัยจะโดนร้านนี้ก่อนแล้วครับวอร์มกันก่อนด้วยเนื้อย่างนะครับหมดนี่130 บาทนะครับมาเนื้อ6ไม้แล้วก็ข้าวเหนียว3ห่อ ชิมแล้วเป็นไงครับโอเคไหม อร่อยแนะนำนะครับร้านนี้นะตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับร้านบาร์บีคิว ribeye คุณหลังนะครับอันนี้แนะนำเลยแล้วชุดที่2ก็ตามมาเลยครับตอนแรกคุณแม่ว่าจะไม่กินก็ไม่รอดครับโดน ขนมโตเกียวขนมปังนะครับ
ไม่มีขายในโตเกียวอีกแล้ว
ครับร้านนี้โดนของเล่นมาหนึ่งอย่างครับสวิตเกม นี่ครับก็นี้สุดถนนเพชรเกษมแล้วนะครับตรงนี้ด้านนี้เดินวนกลับอีกรอบนะครับ เชิ้ตเด็กแนวเลยนะครับพื้นที่เสี่ยงนะครับนิดหนึ่ง เรื่องนะครับขนมเบื้องไก่ทอดนะครับหนังกระติกนะครับมียันช็อตกันเลยนะหลายดีไซน์สุดยอด ผัดไทยหอยทอดนะครับร้านยำนะครับ อย่างหนึ่งครับหมึกย่างนะครับหมดไป155 บาทนะครับตอนแรกว่าจะนั่งกินร้านซีฟู้ดแล้วเจอร้านนี้เปลี่ยนใจแถมเจอเนื้อตัดกำลังไปเรียบร้อยนะครับ ทุ่มกว่าๆครับคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะเลยนะนี่ครับภาพวาดนะครับเพนนะครับ ราคา อยู่มานานแล้วนะก็ นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะใน เดือนเมษายนนะครับปลายเดือนนะ2568นะครับก็ ยังน่าเดินอยู่เหมือนเดิมนะครับ ท้ายให้นิดแล้วกันนะครับก็ที่จอดรถนี่ผมมาจอดตรงฝั่งริมทางรถไฟนะครับก็ดูน่าจะโอเคสุดนะคิดว่ามาหลายปีนะครับก็คราวก่อนก็มี driver มาก็เลยง่ายหน่อยนะครับเขาไปหาที่จอด